สวัสดีครับ จากเว็บไซต์ juicerclub ดอท คอม นะครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการคั้นน้ำนมข้าวโพดกันนะครับ ด้วยเครื่องคั้นน้ำผลไม้แยกกากระบบเกลียวเดี่ยวแนวตั้งรอบต่ำยี่ห้อ Hurom รุ่น เอส สิบ นะครับ ซึ่งรุ่นนี้เป็นรุ่นใหม่ล่าสุดในสายการผลิตของโรงงาน Hurom นะครับ ได้รางวัล ไอ เอฟ Design Award ปี สองพันสิบสี่ จากประเทศเยอรมนีนะครับ คราวนี้ก่อนที่จะเรามาจะทำน้ำนมข้าวโพดกันนะครับ เรามารู้จักข้าวโพดกันสักนิดหนึ่งนะครับ ข้าวโพดเป็นธัญพืชที่สำคัญชนิดหนึ่งนะครับ อยู่ในวงเดียวกับธัญพืชอื่นๆ เช่น ข้าวสาลี ข้าวบาเล่ ข้าวโพดส่วนที่เราเรียกว่าเมล็ดเนี่ยที่จริงคือผลธัญพืชชนิดหนึ่งนั่นเองนะครับ ชนิดของข้าวโพดที่นำมาคั้นคือข้าวโพดหวาน เป็นข้าวโพดที่คนส่วนใหญ่เนี่ยนำมาคั้นรับประทานกันนะครับ สรรพคุณของข้าวโพดมีสั้นๆอย่างนี้นะครับ ข้าวโพดเป็นธัญพืชที่ไม่มีโปรตีนกลูเตนนะครับ ไม่ทำให้เกิดอันตรายกับผู้ที่เป็นโรคภูมิแพ้กลูเตนที่พบมากในแป้งข้าวสาลีนะครับ น้ำตาลในข้าวโพดเนี่ยมีคุณค่าทางโภชนาการสูง ประกอบไปประกอบไปด้วยวิตามิน สารต้านอนุมูลอิสระ และแร่ธาตุต่างๆมากมายครับ ข้าวโพดมีสารต้านอนุมูลอิสระที่สำคัญหลายตัว เช่น ฟลาโวนอยด์ กรดเฟอรูลิก ในการวิจัยจำนวนมากเนี่ยพบว่ากรดเฟอรูลิกมีบทบาทสำคัญในการป้องกันโรคมะเร็งนะครับ นอกจากนี้ยังมีวิตามินที่สำคัญอีกหลายตัว เช่น วิตามิน บี วิตามิน บี สาม วิตามิน บี ห้า แต่อย่างไรก็ตามนะครับ ข้าวโพดเนี่ยก็ถือว่ามีค่าดัชนีน้ำตาลค่อนข้างสูงนะครับ จึงไม่เหมาะกับผู้ที่ต้องการควบคุมน้ำตาล หรือผู้ที่ป่วยเป็นโรคเบาหวานครับ ต่อมาเรามาประกอบเครื่อง Hurom กันนะครับ ผมจะเริ่มจากโถแยกน้ำแยกกากนะครับ ก็เราปรับ ก้านแรงดันกากนะครับ ไปตำแหน่ง close นะครับ สำหรับ ถ้วยกรองกากมีสองถ้วยนะครับ ถ้าเผื่อท่านต้องการที่ เนื้ออยู่เนื้อข้าวโพดอยู่ในน้ำมากสักหน่อยก็ใช้ถ้วยกรองหยาบนะครับ แต่ต้องการน้ำใสๆมากขึ้นก็ใช้ถ้วยกรองละเอียดนะครับ เกลียวใส่นะครับ แล้วก็ฝาปิดนะครับ สังเกตว่า มาร์คสีส้มนะครับ อยู่ประมาณตรงตำแหน่งที่กากกากออกนะครับ นี่เป็น close แล้วก็วาง เหยือกรองน้ำนะครับ แล้วก็เหยือกรองกาก เท่านี้เราก็ประกอบเครื่องเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็พร้อมที่จะทำคั้นน้ำนมข้าวโพดกันแล้วนะครับ เรามาเริ่มคั้นน้ำนมข้าวโพดกันเลยนะครับ คุณก็เปิดเครื่องนะครับ เวลาใส่นี่ใส่ ทีละน้อยนะครับ ไม่ต้องรีบใส่นะครับ กากข้าวโพดออกมาแล้วนะครับ ก็แห้งนะครับ ถ้าต้องการให้รสชาติของน้ำนมข้าวโพดเนี่ยออกมาแล้ว มีรสชาติหวานน่ารับประทานยิ่งขึ้นนะครับ ควรที่จะใช้ข้าวโพด สดๆเลยนะครับ ซื้อมาแล้วรีบทำเลยนะครับ ก็จะได้น้ำนมข้าวโพดที่มีรสชาติหวาน สำหรับเครื่องรอบต่ำนะครับ ผมเสริมอีกนิดนึงก็คือ เวลาเราใส่ผักผลไม้นะครับ ไม่ต้องรีบใส่นะครับ ค่อยๆใส่ไปช้าๆเรื่อยๆนะครับ เพราะว่าเป็นเครื่องรอบต่ำนะครับ หลังจากที่เราใส่ข้าวโพด ช้อนสุดท้ายไปแล้วนะครับ ผมก็แนะนำว่าให้ปรับก้านปรับแรงดันกากตรงนี้ปรับระดับกากเนี่ยมาไว้ตรงกลางนะครับ แล้วก็เปิดเครื่องต่อไปอีกประมาณสักสองนาทีนะครับ เพื่อให้กากเนี่ยเขาระบายออกมาได้มากที่สุดนะครับ ก็จะทำให้ฝาเปิดตรงนี้ง่ายยิ่งขึ้นนะครับ โอเค คราวนี้ผมก็ปิดเครื่องนะ ก็จะได้น้ำนมข้าวโพดที่คั้นสดๆ แล้วก็ เขาเรียกว่าอยู่ใน ระบบบีบเย็นนะครับ ก็จะไม่ทำลายคุณค่าและวิตามินนะครับ หลังจากที่เราได้น้ำนมข้าวโพดแล้วเนี่ยนะครับ เราก็ไป ต้มด้วยไฟอุ่นๆนะครับ จะปรุงรสสักนิดหน่อยก็ได้นะครับ อย่าลืมนะครับ ดื่มน้ำผักผลไม้คั้นสดๆทุกวันดีต่อสุขภาพของคุณและคนที่คุณรัก ขอบคุณครับ